โอเคนะครับ มาต่อที่ข้อ 2 นะครับ ข้อมูลการส่งออกสินค้าปี 2563 ของประเทศไทย เพราะว่าสินค้าประเภทรถยนต์และอุปกรณ์มีมูลค่าการส่งออกประมาณ 21,000 ล้านดอลลาร์นะครับ อัญมณีและเครื่องประดับ มีมูลค่าการส่งออก 18,200 ดอลลาร์ และประเภทเครื่องปรับอากาศมีมูลค่าส่งออกประมาณ 5,200 ล้านดอลลาร์ สินค้าทั้ง 3 ประเภทนี้มีมูลค่าส่งออกเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยกี่ดอลลาร์ เฉลี่ยคือการเอาทั้งหมดนะครับมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนกี่ประเภทนะครับ ในข้อนี้เรามีกี่ประเภทเอ่ย ประเภทรถยนต์นะครับ อัญมณีและเครื่องประดับนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือเครื่องปรับอากาศนะครับ ให้นำสินค้าทั้ง 3 ประเภทนี้ออกเฉลี่ยนะครับ การหาค่าเฉลี่ยนะครับจำสูตรสถิติได้ไหมครับ ค่าเฉลี่ยเท่ากับผลรวมของค่าทั้งหมดส่วนด้วยประเภทนะครับจำนวน ทีนี้ผลรวมของค่าทั้งหมดมีอะไรบ้างเอ่ย มีนี่ อันที่1นะครับ 21,000 ล้านดอลลาร์นะครับ อันที่2 18,200 ดอลลาร์ แล้วก็อันที่3นะครับ 5,200 ดอลลาร์ ล้านดอลลาร์นะครับ ส่วนด้วยประเภททั้งหมดนะครับ มีกี่ประเภท มี 3 ประเภทนะครับ 3 ประเภทก็คือรถยนต์ อัญมณี แล้วก็เครื่องปรับอากาศนะครับ ทีนี้ให้เอาข้างบนเนี่ยครับมาบวกกัน บวกกันนะครับ ได้ 44,400 นะครับ แล้วก็หารด้วย 3 ครับพอเราไปตั้งหารนะครับ ตั้งหารเสร็จมันจะได้ 14,800 นะครับหน่วยเข้าเป็นอะไรเอ่ย เป็นล้านดอลลาร์นะครับ หน่วยเป็นล้านดอลลาร์นะครับแต่ choice เขาดันถามเป็นดอลลาร์ choice เขายังถามเป็นดอลลาร์ แต่นี่เป็นล้านดอลลาร์นะครับเอ๊ะจำไง ล้านดอลลาร์นะครับ ล้านคือ 10 ยกกำลังเท่าไหร่เอ่ย ทบทวนนะครับ เรามาทบทวนกันดีกว่าว่าไอ้พวกล้าน หมื่นนะครับ หลักหน่วยหลักหมื่นหลักพันเนี่ย มันคือ 10 ยกกำลังเท่าไหร่ เรามาเริ่มที่ 10 คือ 10 ยกกำลัง 1 ใช่ไหมครับ100คือ 10 ยกกำลัง 2 1,000 คือ 10 ยกกำลัง 3 10,000 คือ 10 ยกกำลัง 4 นะครับ เห็นไหมครับ ยกกำลังมันจะเป็นตามจำนวนเลขศูนย์ดังนั้นถ้า 1 ล้านนะครับคือ 10 ยกกำลัง 6 นะครับ 10 ยกกำลัง 6 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ดอลลาร์ แต่ทีนี้นะครับ สังเกตนะครับเรื่องนี้มันจะเป็นจุดทศนิยมนะครับ อันนี้นะครับมันจะเขียนตาม เขาจะบังคับให้เราเขียนตามสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ สัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เขียนไงก็คือ เขียนด้วย a คูณ 10 ยกกำลัง n นะครับ โดยที่ a เนี่ย ต้องมีค่านะครับ ตั้งแต่ 1 นะครับ ไปจนถึงไม่เกิน 10 เนาะจะเป็นหลัก ตัวเดียวนะครับ สังเกตนะครับจะเป็นหลักตัวเดียว นะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยน ช้อย ค่าที่เราได้นะครับให้เป็นหลักตัวเดียว นะครับโดยการเลื่อนจุดทศนิยม การเลื่อนจุดทศนิยมยังไงเอ่ยนะครับ ถ้าเรามีหลัก นะครับเป็นจำนวนที่มากๆนะครับ จุดทศนิยมเราจะต้องอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับเราเลื่อนทศนิยมกี่ครั้งก็นับ ยกกำลัง 10 ยกกำลังครั้งเท่านั้นไปนะครับก็คือ 1 2 3 4 นะครับ มันจะเท่ากับ 1.48 นะครับคูณ 10 ยกกำลัง 4 แล้วก็คูณ 10 ยกกำลัง 6 ดอลลาร์นะครับ จำได้ไหมครับเลขยกกำลังฐานเท่ากัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับมันจะเท่ากับ 1.48 คูณ 10 ยกกำลัง 10 ดอลลาร์นะครับ ตอบข้อ 4 นั่นเอง